ผู้ชมสองคน <laughs> สวัสดีครับวันนี้แม่องุ่นจะทำกล้วยบวชชี ส่วนประกอบก็จะมีกล้วยนะครับวันนี้กล้วยนี่สุกละ กล้วยแล้วก็ อันนี้คือน้ำตาล แล้วก็ เกลือ ขั้นแรก ต้องปอกกล้วยซะก่อน วิธีการปอกอันนี้จะปอกง่ายหน่อยเพราะว่ากล้วยสุกละ ตอนนี้ก็ปอกกล้วยเรียบร้อยต่อไปเราจะหั่นเป็นชิ้น ชิ้นพอคำ เอาหั่น ตอนนี้ก็หั่นกล้วยเสร็จแล้ว ขั้นแรกต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอากล้วยลงไปเลย เอากล้วยใส่ลงไปเสร็จแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง มีไฟก็เร่งให้สุดๆ มีเบอร์ 5 ใส่เบอร์ 5 เบอร์ 6 เอาก็บ้านใครมีเตาแก๊สเบอร์ 10 ก็ใส่ไปเบอร์ 10ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเอาเกลือใส่เข้าไปเลย ใส่แล้วก็คนคนคน แล้วก็น้ำตาล เพราะว่ากล้วยเราสุกนี่น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจะหวานจัดนะครับ ถ้าว่า กล้วยหามๆก็ใส่เยอะๆตามด้วยกะทิ ตอนนี้สูตรแม่องุ่นนี่ ปริมาตรการตวงใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับความอร่อยอยู่ที่ประสบการณ์ ทำบ่อยเดี๋ยวก็อร่อยเอง รออีกครับรอเดือด แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็ จะเสร็จในการทำ กล้วยบวชชีหรือบวชชีกล้วย อ้าวตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน อ้าวต่อไปเป็นขั้นตอนการชิมอ้าวไอเดียเป็นผู้ชิม กล้วยบวชชีสูตรแม่องุ่น
อร่อยกลมกล่อมดี
รสชาติเข้มข้นอร่อย หอมกะทิ ไม่หวานมากเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะ โอ้ไอเดียชอบกินอ่ะบวชชีกล้วยนี่พ่อชอบกินที่สุดเลยนะเนี่ย
มีแต่กล้วยบวชชีนี่บวชชีกล้วย
อันเดียวกัน วันนี้ FC มาว่ายน้ำ ที่สระ ก็เลย ให้ชิมอ่ะเป็นไงบ้าง FC อร่อย อร่อยยังไม่ได้กินเลยคนนี้ยังไม่ได้กินเลยอร่อยละ เอา
เป็นไงมันไหม
หอมหวานมัน โอ้สุดยอดสุดยอดโห FC เผลอแป๊บเดียว หมดแล้วหมดโอ้โหสุดยอดสุดยอด คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ ไอเดียไอดู ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย